ล่างพอร์ตห้าสิบไม้ ร้อยยี่สิบห้าได้ห้าสิบไม้
พี่กด ผมอยากเล่น Juggernaut ว่ะ
ได้ได้ได้
กู
เล่น Juggernaut
โอ้มาเลยไอ้พวกดันบ้านอ่ะ
เอช พี
เอส พี Upper ก็มาครับไม่ได้มานานครับแต่ไม่เอาครับ
พี่เบสมา
ครับลางสังหรณ์ว่าจะโดน first
พี่เมื่อวานผมเจอเพื่อนมันบอกว่า we can first blood ป่ะพี่ เราได้ first blood จริงนะพี่ แต่เราตายอีกสอง we can first blood สวยจัดเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายกันหมดแล้วอะ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว โทษทีว่ะพี่ผมถึกมากเลย
ดักสายเรเดียนใช่ไหม ไม่เอาแล้วนะ
นี่ตายไหมเนี่ย
รีบมา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เบส เอาอ่ะ
เฮ้ยพี่เอก
นี่ไง มันก็พูด we can first blood เหมือนกัน
Already moving.
เอ้า มันมันมันอัพท่าอะไรมาพี่พี่ลี่
กูทำเต็มที่แล้วกูทำเต็มที่แล้วถามพี่เอกเลยถามพี่เอกเลยมันล็อก
มันล็อกมันล็อก
พี่เอกฟาร์มเลยพี่เดี๋ยวผม support เอง
เอาได้นะพี่พี่เบส เฮ้ยพี่เบส โอ้ยพี่เบส
หลอกพี่หลอกได้
อ๋อหลอกมันหลอกมัน
มันมันจะเชื่อว่าพี่งง
อ๋อ แต่จริงพี่งงไหม
พี่ไม่งง
ไป
ไม่เชื่อกว่ากะ
เฮ้ยมันดีนายกี้ผมอ่ะ เช็ดแค่ ถอยหลังยิงอ่ะ
สวน
สลามไอ้ตัวนี้มันมัน
โอ้มันตีแล้วดิ
พี่
ดิดอาร์ผมเฉย
สวยเลยสวยมากเออ
มาสิสลักมาสิมึงมาสิเด็กดื้อนี่มันนอนอะไรนะไม่เอาไม่เอา
รีสู้สู้สวย
เฮ้ยมันดิดอาร์รัวๆเลยคืออะไรวะเนี่ย
เอ๊ะครับ
อะไรพี่
เรียบร้อย มันรู้จักลี่เอกลี่เอกไอ้
คุณหาผมไม่เฟี้ยวอะครับ
เฟี้ยวเย่
ปั่นอย่างเครื่องบน
ข้างล่างก็มันหรอ
อยากมันบ้าง
แค่แม่งจะรัด
เดี๋ยวพี่
เอสผมขอวอร์ดได้ไหม
สวยมาก เอาว่ะ
โอ้โห
ต่อเนื่อง
ว่าปะเนี่ย
มีสไตล์อีกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาอะไรอีกแล้ว
ออกเวอร์เซิร์ฟแล้วก็ตามป่าไป
ก็ตายอย่างเงี้ย
เป็นไรแค่วิ่งไปบนนะระวังนะเรื่องหกเราด้วยพี่
ถ้าพี่ไม่ไหวเลยข้างล่างแล้ววะพี่มาแล้ววะ
มียายผมไหม
ตอนนี้ค่ะพี่จะเป็นต้องข้ามวะนี่มันกวนตีนวะ
ครับครับพี่เบส
มามา
ไม่ไม่ผมชอบผมรักหมาไม่เป็นไรพี่
โอเคพี่
ฉันพี่เอายามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันมาอะไรวะเนี่ย
พี่ลี่อึดอดทนไว้
โอ้โห
คลิปหายแล้ว
ไม่ผมยอมตายเฉยผมจะรีมานารีเลือดเฉย
Double kill.
อ้าว
กล้ายังยอมไม่บอกพี่เอกเลยพี่เอกยอมด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะติดเพราะกล้าสู้คุณโผไม่ไหว
พี่เอกมาปามาล่างเลย
พี่มาล่างก่อนได้ปะ
พี่ปาไปแล้วอะ
เหี้ยเหรอวะน่ะ
เหี้ยแล้วมาอีกแล้ว
กี่แล้วมั้ง
เอื้อ
กี่แล้วมั้ง
ไอ้เหี้ย
นี่
Double kill.
ทำไมมันโหดร้ายจังวะพี่โลกใบเนี้ยทำไมมันโหดร้ายจังวะพี่โลกใบเนี้ยข้างบนพี่
พี่วาบน
ข้างบน
แต่มันคิดทำไมวะ
The next เล่
เล่นรั่วเลย
ตรงนี้มีวอร์ดอะเมื่อกี้
นี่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 
ไลออนจะตายพี่ไลออนจะตาย
โอเคโอเค
เราก็จะตายกันหมด
โอเคสวยตายหมดตายหมดตายหมดสวยตายหมดตายหมดตายหมดคุณกิในการชม
เยี่ยแล้วไงพี่
คุณกิเข้ามา
เยี่ยแล้วไงพี่เยี่ยแล้วไงพี่เยี่ย
เอาสูตรเอาสูตร
เอกหนีไปไอ้เหี้ยหมาไฟ
เจอกัน
หมาไม่โหด
Double kill.
เอาเอาเอาไอ้นี่นะไอ้หมาป่ะนี่นี่ตันนะกูลืมไปกูมีนี่นะ
มาพี่มา ต่อเนื่อง
ตันแล้ว
บอกบ้านเรา
ต่อเนื่อง ตัน ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เป็นเด็กดื้อโดนอะไรนะ
ไปพี่ไปไป
ไหนเลย
ไปพี่
ไปไหนล่ะ
ไปไหน
บ้านนี้ไม่ต้อง
เอาว่า พี่ลี่พี่ลี่ลึกลึกลึกจัด
ไม่เป็นไรพี่เสียสละเพื่อชาติ
พี่เอกมา ตันพี่สวย
โว้
ที่สิบนี้ผมเกิด
ผมหิวอยู่ผมหิวอยู่ผมหิวอยู่
นี่แหละช่วยกูด้วย
สวยเลยสวยเลย
เอ้า เหี้ยละ
ไลออนมาข้างหลังก้า
คนฉีดไหมเนี่ยพี่เบส
เฮ้ยกูเดินติดอะไรกูเดินติดอะไร
ติดมา
แบ่งร่างไปลี่ไหนที่สุด
มาพี่มาพี่มา
มาสิ
ผมมาผมมาผมมา
อะไรข้างหลังวะเนี่ยอันตรายเดี๋ยวก่อน
ตันหลังพี่ตันหลัง
หลัง
กูไม่ได้ตั้งใจ
แบบ
เอาต่อต่อสามสอง
กลายเป็นผีดิงเนี่ย
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อะไรก้า
เดี๋ยวก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วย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 
สวัสดีจูก่อน
โดนทุกคนโดนกันทั่วหน้า
หมามาแล้ว
โดนกันทั่วหน้า
เย็นเจ็บ
หมา หมาเป็นโคตรเก่ง
โดนกันทั่วหน้า
ไปได้เวลา Ghost Scepter
เออว่ะผมแบบสายสกูตเตปเตอร์ดีกว่า เรียกไปเรื่อยแล้วกูตอนนี้ออกของ item เลยไปเรื่อยละถ้าพี่ตันได้ผมมันตายหนึ่งตัวพี่ พี่ มันตายชัวร์มันตายชัวร์พี่ดู damage พี่ดู damage เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโดน
หมั่นไส้มานาน
ไม่ต้องชมพี่ว่าพี่เล่นโหดขนาดไหน
พี่โคตรโหด
มันเป็นแผนพี่ลี่ใช่ไหมตั้งแต่ต้นเกมเลย
ต้องโปรเกมตั้งแต่แรก
โอเค
ไม่เคยเห็นตีสู้ไม่ได้ก็ปั่นแม่งเลย
ผมเพิ่งรู้ว่าโหดขนาดนี้นะ เจอก็เอานะพี่เจอก็เอา
ตายวะ
สลากจะตายพี่สลากจะตาย
เอาแต่กู
จะไปไหนจะไป
เอากู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
มานาหมด
ผมมันไปหน่อยวะที่โทษทีป่ะ
เกมนี้บวกกันยับเลยสามบวกจะร้อยตัวแล้ว
อะไรขึ้นวะเนี่ย
สตันแล้วสตันแล้ว
ใส่ไปใส่ไป
อันนี้เราเล่นเทอร์โบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรงจะจัด แรงจะจัดพี่ พี่ด้วย โดนเอง ชิบหายแล้วพี่เดี๋ยวนะไอ้เพนต้าเราไปไหน
มันก็หนีแล้ว
เพนต้า
โอชาน
โลชานจริงพี่โลชานจริง
เอาไหม
พี่สิบวิสิบวิสิบวิสิบห้าวิผมเกิด ไม่ทันว่ะ
ห้ามตาย
มันไม่มี บี เค บี
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วยพี่โอ๊ย
โอ้โหไม่ไหวว่ะหมาไม่มีเคบี นี่เดียวสวย สวยสวยพี่เอกสวย สวย ลูกน้องเยอะเกิน
แล้วมันตายผมเฉย
อินวอล์กวินวอล์ก
ได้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 
ได้ได้ได้กล้าฆ่ามัน ฆ่ามันกล้าฆ่ามันบล็อกมันบล็อกมันไม่กลับมา
ไปพี่ไปไปไป เชื่อแล้วพี่ เชื่อแล้ว
ข้างหลัง
ไม่ตายไม่ตาย
สลักพี่เบสแข่งไว้เก่งแก้วทองพี่เบสเก่งแก้วทอง
โอ้ย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลัง
เราเนี่ย
โอ้ย ช่วยด้วยพี่
ตีเลยก้า
เอฟไหวเอฟไหว
ตีมัน
โอ้ย
ไอ้สัตว์
นี่อย่าง อย่างเดือด
มันนาหมดว่ะ
ไอ้ไหลอนอะไรเนี่ย
โชว์เกมแล้วโชว์เกมแล้ว
ที่แรงมากอ่ะ
อะไรอ่ะปั่น
สายปั่นด้วยเหรอพี่เออ
โอ้สามร้อยต่อวิเหรอ
ใช่สามร้อยต่อวิอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาหนึ่งพันต่อวิแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่
ไม่ปั่นแล้วดิอีเวน
โอ้ยเดี๋ยว พี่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 ผมไม่ไหวอันนี้ผมไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ที่แรงมากอ่ะ ดีก้อนดีกว่าวะ เฮ้ยกระถาฟ้าด้วยพี่ใครเอาปะ มีกันหมดยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะเดี๋ยว
แต่ผมไม่มี damage สู้กับมันเนี่ย พี่เอกพี่ตีดักกว่าผมอีกอะไรเนี่ย
ดูจัดเลย
ดูจัดเลยพี่พี่เอฟมาเอา
ชีส เต็ม โอ้ จ้า ร้อย
เพี่เราโคตรโหดเลย จะไปไหนเลยเฮ้ย
หมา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 วิ่งข้างหลัง
สายก้าวมันปั่น
เห็นเห็นเห็น
พี่ว่าไง พี่ว่าไง ไอ้ เฮ้ย
หายแล้ว เต็ม
โอ้ย เอ้ามันตายได้ไงพี่
เอกตอนไหม
แบบ
ถามจริง อันนี้คือเล่นแรงเหรอ
กองข้าพี่เท่ากันเลย
ทำไมมันดูเหมือนแบบว่าเกมแบบมันง่ายจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ง่ายเหรอ
ผมนี่ก็หนักอยู่แล้วพี่
เหรอ
ต้นเกมผมแบบโคตรหนักอะ